สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักหน่วยล่างสองตัวแม่นๆนะครับ แต่ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งสองสูตรดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ เมื่อกี้ก็ลงหลักสิบไปแล้วคราวนี้ก็มาดูหลักหน่วยกันบ้างนะครับ วิธีการคำนวณนะครับในสูตรที่หนึ่งจะใช้หลักแสนบวกหลักพันสองครั้งนะครับบวกหน่วยล่างบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกร้อยหน้าครั้งที่สองบวกสิบหน้าครั้งที่สอง สองครั้งนะครับ บวกสิบท้ายครั้งที่สอง สามครั้งบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองบวกหนึ่งคงที่ ก็ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่ง สูตรที่สองนะครับจะใช้หลักแสนบวกหลักพันบวกหน่วยบนสองครั้งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกร้อยหน้าครั้งที่สองบวกสิบหน้าครั้งที่สอง สองครั้งบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองบวกแปดคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งมาดูสถิติย้อนหลังนะครับย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกสี่สอง สูตรที่หนึ่งคำนวณได้สอง สามสูตรที่สองคำนวณได้หนึ่ง สองก็จะมีเลขสองนะครับ ที่เหมือนกัน ก็ถูก เป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมานะครับออกสาม หนึ่งนะครับหลักหน่วยล่างก็คือเลขหนึ่ง สูตรแรกหนึ่ง สองสูตรที่สองก็หนึ่ง สองเหมือนกันเข้าที่เลขหนึ่ง งวดถัดมาออกแปด เก้านะครับหลักหน่วยก็เข้าที่เลขเก้า ก็ถูกทั้งสองสูตรนะครับ งวดถัดมาออกสอง หนึ่งนะครับก็เข้าที่เลขหนึ่ง สูตรแรกหนึ่ง สองสูตรที่สอง ศูนย์ หนึ่งก็มีเลขหนึ่งที่เหมือนกันนะครับ งวดถัดมาออกสี่ หกนะครับ หลักหน่วยเข้าที่เลขหก งวดถัดมาออกสอง แปดนะครับ เข้าที่เลขแปดเหมือนกันทั้งสองสูตรนะครับ ก็คำนวณได้ตัวเลขเดียวกันนะครับเจ็ด แปดกับเจ็ด แปด งวดถัดมาออกเก้า สี่นะครับสูตรแรกสี่ ห้าสูตรสูตรที่สอง สาม สี่ ก็จะเหมือนกันที่เลขสี่ งวดถัดมานะครับสองตัวล่างออกสาม เจ็ด เข้าที่เลขเจ็ด แล้วก็งวดถัดมาสองตัวล่างออกห้า เก้านะครับหลักหน่วยล่างก็คือเลขเก้าก็ถูกทั้งสองสูตรนะครับ แล้วก็จนมาถึงงวดล่าสุดนะครับ สูตรที่หนึ่งเนี่ยศูนย์ หนึ่งสูตรที่สองคำนวณได้เก้า ศูนย์มีตัวเลขเหมือนกัน คือเลขศูนย์ นี่ครับเลขศูนย์คือตัวเลขที่เหมือนกัน แล้วก็ออกศูนย์ ศูนย์นะครับออกเบิ้ลดังนั้นเลขศูนย์ ก็มาในตำแหน่งหลักหน่วยล่างถูกต้องนะครับ คราวนี้นะครับ จะมาคำนวณตัวเลขงวดใหม่นะครับในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ว่าหลักหน่วยล่างทั้งสองสูตรนะครับจะคำนวณได้เลขอะไรสูตรที่หนึ่ง หลักแสน เลขสี่บวกหลักพันสองครั้งสองบวกสองได้สี่ และบวกหน่วยล่างเลขศูนย์ บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหก บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขแปด บวกร้อยหน้าครั้งที่สองเลขห้า บวกสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งนะครับหกบวกหก ได้สิบสอง บวก สิบท้ายครั้งที่สองสามครั้งสามเก้ายี่สิบเจ็ด แล้วบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองคือเลขสาม บวกหนึ่งคงที่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดนะบวกหกได้สิบสี่ สิบสี่บวกแปดได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้าได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเป็นสามเก้า สามสิบเก้า บวกอีกเจ็ดได้สี่สิบหก สี่สิบหกก็เป็น หกสิบหก หกสิบหก ก็เป็นหกสิบเก้า หกสิบเก้าก็เป็นเจ็ดสิบนะครับ ได้เลขศูนย์เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตรบวกหนึ่ง ดังนั้นศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่ง สูตรที่หนึ่งนะครับตัวเลขที่คำนวณได้ก็คือศูนย์ หนึ่ง ได้ตัวเดิมของงวดที่แล้วเลยนะครับงวดที่แล้วก็ได้ศูนย์กับหนึ่ง งวดนี้ก็ได้ศูนย์กับหนึ่งกับหนึ่งตัวเดิมนะครับแต่ ไม่รู้จะเป็นตัวไหนที่จะมาในงวดนี้นะครับไม่รู้จะเป็นศูนย์หรือจะเป็นหนึ่งหรือว่าจะไม่มาก็อาจเป็นไปได้เช่นกัน มาดูในสูตรที่สองก่อนนะครับว่าจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับจะใช้หลักแสน เลขสี่บวกหลักพันเลขสอง บวกหน่วยบนสองครั้งสองบวกสองได้สี่ บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งแปด แปด สิบหก บวกร้อยหน้าครั้งที่สองเลขห้า บวกสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งหกหกสิบสอง บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งเก้าเก้า สิบแปดแล้วก็บวกสิบท้ายครั้งที่สองเลขเก้า บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขสามสูตรนี้บวกแปด บวกแปด คงที่นะครับ มารวมนะครับสี่บวกสองก็ได้หก หกบวกสี่ได้สิบ สิบบวกสิบหกก็เป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกห้า สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด สามสอง สามสาม สามสิบสามก็เป็นสี่สิบสาม สี่สิบสามนะครับมาบวกอีกแปด ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดเป็นหกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดบวกเก้าก็เป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบบวกสาม เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามนะครับ มา เจ็ดสิบสามบวกแปดก็เป็นแปดสิบเอ็ด ได้เลขหนึ่งเป็นเลขเด่นเลขแรกสูตรบวกหนึ่งเหมือนกันนะครับ ดังนั้นหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สูตรที่สอง ได้หนึ่ง ได้สอง ก็จะได้ตัวเลขครบทั้งสองสูตรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดังนั้นตรงนี้หน่วยล่าง หน่วยล่างนะทั้งสองสูตรนี่ครับคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับจะมีศูนย์มีหนึ่งมีสองแต่ตัวเลขที่เหมือนกัน คือเลขหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวที่ชนจะมาไหมนะครับหรือจะเป็นตัวที่ไม่ชนศูนย์กับสอง อันนี้ต้องไปรอดูในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนถึงจะรู้คำตอบนะครับสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับอาจจะมาตัวใดตัวหนึ่งในสามตัวนี้นะครับศูนย์ หนึ่ง สอง ก็มีครบทั้งสองสูตรนะครับศูนย์ หนึ่งหรือสอง อยู่ที่ตัวท่านผู้ชมนะครับไปตัดสินใจเอาเองนะเพราะหลักสิบ หลักสิบ ลงไปแล้วเจ็ด แปด เก้านะครับ ถ้ามาจับคู่กัน ถ้ามาจับคู่กันนะครับผมจะลองจับให้นะครับ สอง สองตัวล่าง นะครับ ก็มี เจ็ด แปด เก้านะครับ จับคู่กับศูนย์ หนึ่ง สอง ก็จะได้ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สองนะครับ รอดูผลนะครับ งวด งวดวันที่หนึ่ง ทับ สิบเอ็ด ทับ หกเจ็ดนะครับรอดูผลงวด ว่าในเก้าชุดนี้นะครับ จะมีตัวใดตัวหนึ่งมาในเลขท้ายสองตัวล่างหรือเปล่านะครับ ถ้าสูตรไม่มีอะไรผิดพลาดก็คาดว่าน่าจะมาตามนี้นะครับ ทั้งหลักสิบทั้งหลักหน่วย นะครับ สิบ เจ็ด แปด เก้าหน่วยศูนย์ หนึ่ง สอง ท่านผู้ชมลองไปพิจารณาดูนะครับ ถ้าชอบค่อยนำไปเป็นแนวทางถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปก่อนนะครับเพราะโดยส่วนตัวผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าตัวไหนจะมานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ